ป้ายตลาดเนาะ แยกเป็นป้ายการตลาดเนาะ
อุ้ยโดด อุ้ยพี่น้องบาดบาดนี่เอาบ่นะ เอาไปบาด
ได้อยู่โล่มลงเบิดแล้วขาก็ได้ขาเก้า
บ่แม่นสองสามปีแล้วติขาสะดุ้งก็ได้
งานก็พูดล่ะได้พอกัน
อืมปลาแบบครับพี่น้องสองเซนหา
เบิ่งข้างในบ่
น่าจะถึง
ข้างในบ่ ประมาณหกสิบกิโลว่าติ
ครับผมเสื้อเดียวเลย <laughs> เต็มกระสอบ สวัสดีครับบ่าวเจกอีสานบ้านนาสวนครับมื้อนี้กะพาพี่น้องมาติดตามโยกยอป่าน้ำแดงทางเขื่อนยางจังหวัดมหาสารคามครับอ่านะโฮมพี่แพรพันธ์เนาะอ่า
บุญโฮมจ้า
มื้อนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับลุ้นกันเลย
มันมัน
มันต้องขามันบ่อนมาสักวันมันจังโยกมันจังสิโง่
<laughs> เอาเดี๋ยวลุ้นกันครับพี่น้องเฮ็ดจังไดกระทือครับมื้อนี้
เป็นยังไงกันถึงกันนะ
<laughs> หมานหมาน ผู้หมานเอารุ่นครับพี่น้อง
ผู้หมานแม่นบ่ผู้หมานที่จังไดก็ถือเนาะ
ไหน
ใส่ละปากก็บ่มี
เอาบาทนี่สองสามตัวติดติดตาสะดุ้งครับพี่น้อง
มาแล้ว
เอารุ่นครับ
แยกเป็นแยกเป็นป้ายตลาดเนาะ แยกเป็นป้ายการตลาดเนาะ
อุ้ยโดด อุ้ยพี่น้องบาดบาดนี่เอาบ่นะ เอาไปบาด
ได้อยู่เมื่อหลายคือตอนมังสองสามเที่ยวหัน
ครับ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 
เออ
พี่น้องนะรุ่นครับหน้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
หันว่ามันงานต่อไปมึงเลยเนาะ
เออมาเด้อมาเด้อเอิ้นพี่น้องเข้ามา
เอานี่เบิ่งเอาครับพี่น้อง
เออ
ผู้อยู่ไกลก็ได้แต่สวรรค์ละพี่น้อง
ปวดอัน สั้นไล่ตาสามเทียเนาะว่างั้น
ครับผม
เออ
รุ่นรุ่นครับพี่น้อง
ว่าสิขอนั่นอยู่ว่าสิพา add ไลน์ไปอยู่
ครับ
ว่าติดเนี่ยมันอยากติดตามนะ
เวลาป่าขึ้นป่าลงกับผมลงคลิปตลอดมือต่อมือ
อ่าแม่นแม่นโทร
คุณครับฟังคุณก็มีอีกสามคุณแม่ดาวแม่ดาวอยู่ข้างหน้าคุณครับพี่น้องเลย อู้นแม่ดาวคุณนะ
ค่ะ
นั่งเบิ่งเป็นตักป่าเจ้าของบ่ถือ <laughs> ทั้งนี้เด้อป่า บุญมันยกมือใส่แล้ว
<laughs>
เพิ่นน่ะ
อ๋อ
ว่าจะป่าใหญ่ตี
โยน
มีข้านขั้วมันบ่ตัวน้อย
หมู่บ้านหมู่บ้านนี่เราได้หลายหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านเราได้ปลาหนังสองตัวหมู่บ้าน
ก็เห็นปลาในเป็นที่ในปลาหนังก็มันก็ตัวใหญ่ พวกปลากระแยงพวกปลากดอันนี้บ่ พ่อบ่
ปรากฏนี่ไล่ปลาขาวสอยมาไล่ปลาขาวสอยมาดิมันไล่ไล่กันมาผมได้เทือละห้าหกตัวแต่ว่าปลาเข้าเทือละสิบโลยี่สิบโล
ค่ะ อ๋อ
มันไล่กันมา
อืม
ปรากฏ
เวลานั่นสิ
แกอยู่หลังมาแล้ว
มาถึงได้แบบว่า
มาเลย ฟันอยู่
อ้าวมาอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยเนี่ย
โอ้ย
พวกอ่อนมาเป็นหมูหมูเลยนะ
ซัมนี่กับพ่อได้ยุบซัมนี่บาทละสี่บาทละห้าแล้วพี่น้อง
ต้องหันนี่โอ้หลายแง่ต้องหัน ได้
เลยหาถุงปุ๋ยมาใส่ดิ
สอน ไม่ได้เตรียมยังมาเลย
บ่
เอาถุงมาถุงเลยเอาแต่แนวตากปลามา
มาล่องมึงซื่อๆเนาะ
นี่ละจังหวะนี่ละมันจังหวะแบบนี้ละมันจังหมาน
มันคือจังหวะพอดีมา
ครับ จังหมาน
แน่แนวถุงปุ๋ยใส่
คันเตรียมการมาดีหลายบ่หมานที่บ่ถือที่บัด
อันเอาถุงใส่อันอุปกรณ์มามาใส่ปาก
ครับ
เบิ่งอยู่อันอีกอันนึงของตายอย่างก็ของตายอย่าง
ลงก็ลงพอดี
โอ้มาอีกแล้วครับพี่น้อง
เจ้า
มาอีก ไหนขึ้นยกไว้เนี่ย ผมยกว่าทันครับ
บ่ห่อนเนาะ
บ่อย บ่อย
เอารุ่น อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เอา
นั่น ออก
อุ้ยโดดโอ้ป่าตัวงามเนาะป่าเนาะ ป่าตัวงามขนาดป่า เอาสาวเอา
ของบ่ได้เอามาคือของ เอาแตะถงมาได้ล่ะ
ของห้านเจ้าของสิ
ของห่านนะกระดุง
ของหา
ของห้าน
มันงาน
มันนั่นน้ำขึ้น
ขาบ่เค็ง
ปกติอันถ้ากันเป็น
ขาก็โยมลงเบิดแล้วขาก็ได้
ตลาด
บ่แม่นสองสามปีแล้วติขาสะดุ้งก็ได้
ขาเก่า
งานก็พูดล่ะได้พอกันล่ะได้เห็นกับ
พูดนะพี่น้องบาด
ขาเก่า
เป็นพกเลยพี่น้องแบบนี้ เป็นไหน เอา
ซ้ำนี่ก็เบิดมือมันกูเอานี้บ่เบิดนี่ก็ได้
เอานี้มาเมิดแล้วจังสิ
คือซ้ำนี่
ว่า หลายไม่พอ
เอารุ่นพี่น้อง
ไหลไม่พอ
ไง
น้ำลาย น้ำไหล
เอาบาดได้บาดบ่ได้แล้วพี่น้อง
ยกแม่พูดแล้ว
บ่บ่
เรากำลังทายขึ้นแล้ว
ไปไสบัดนี้ สิบกว่า
แล้วเทียนแล้วเทียนแต่งานไหม
มันหันอยู่บ่ได้แล้ว
เป็นไหนน้ำพัดแห้ง
ครับ
น้ำขึ้นแห้ง
น้ำขึ้นแห้ง
พี่ไปโยกวังมันบ้อน ง่ายครับพี่น้องไป
ง่าย ง่ายค่ะพี่น้อง
ตามไป ไปง่ายง่ายง่าย ตามไปพูดนะ
ไปพ่ออยู่อั่น หนองบัวระเวสีโล่งพักดีทุกคนแม่มองชมวิว
ครับผม
ต่างหลางอยู่เว้ยตะวันต้นไม่ในของอุทยาน
ว้ายตัดมาได้เด่นนั้น คันพ่อนั้นเรียบร้อยเลยเด่นนะ เป็นเรื่องเลยนั่นนั่นก็ได้
งาน
เอามาลุ้นครับพี่น้อง เป็นไหน เอา
ไม่ละบาท
บาทได้บาทบ่ได้นะ
เดี๋ยวมากเลย
มาเป็นจังหวะเนาะปลาก็ได้ แต่ว่า คันขาสะดุ้งคันสะดุ้งยาวยับลงไปจังไงเนาะ ถึงป่าเลยเหรอ เห็นไหม โอ้โดดไปแล้ว
โอ้โดดออกแล้ว ไปแล้ว
ตัวเดียวกระโดดออกจ้อย
<laughs> อ่ะรุ่นต่อละพี่น้อง
เจ้าขางูตายจะอยู่เหม็นเย็นเย็นอยู่ อากาศพอดีได้หมดเลย
เป็นอย่างไรถือว่าไม่ดาว ถือว่าเจ้า สี่เส้นเออเอายกเอา
จากยางไม่ตัวเนี่ย
<laughs>
มีเส้นเก่าไม้อยู่แต่ว่านั่น ด่างเขาเฮ็ดขายเห็นไหม
เห็นน้อย
มันแบนนี่เนี่ย มันแบน
มันบ่เป็นตรง
สะดุ้งสะดุ้งแบน
ค่ะ
งานไปเชื่ออยู่บนได้กูสูงบนได้
สะ สะดุ้งตลาด
ไปลงตลาดข้าวกันน้อยๆนี่
ข้าวน้อย
ข้าวน้อยดำๆเอามาใส่แบนเป็นแกงโยกขึ้นแห้งๆสิซีดป่าขึ้นทางหลังมุด
ต้อง
สอบอีกเนี่ยสิบสองแล้ว
แม่นสิบสอง สะใจเลยละบาดนี้
สียกใส่ที่นี่คือเอาให้
นี่แล้วยกซี่นี่ก็ได้
หมออันของเจ้าไม่เจ้ายกใส่พวกใส่
มีอยู่นั่นสามเส้นของผม
เออ
อยู่อยู่เงื่อนก็มีอีกด่างนึงอยู่
เขามีอีกอยู่
มีครับผม
อ๋อแบบแปลก ปลาซิวแม่ค่าด่างเกิดค่าด่างสองเส้นหา
ปลาซิวอ้าว
แม่น
<laughs> พี่น้องมาเบิ่งปลาซิวอ้าว
ปลาซิวแม่
แบบนี่
ว่านี่บ่ปลาบ่แปบใช่ละ
ปลาบักแปบ
ปลาบ่แปบบ้าง
ที่อ้าวอยู่พุ่นน่ะ
ไปบ้างหั่นนี่
เบิ่งปลาบักแปบพี่น้อง
เดี๋ยวมันวางด้วยปลาแปบ
ปลาบ่แปบตูกใหญ่เลย
ปลาบักแปบครับพี่น้องสองเซนหา <laughs> สุดยอด
ปลาบ่แปบ
ที่อ้าวอยู่พุ่นในถวง
ว่าปลาซิวมีตัวใหญ่ๆเนาะ
ในคากกับที่อ้าว
บ่พอบ่ได้ปลาซุ่มปลาคุยล่ามปลานั่น
ครับ
มีตัวงามๆปลาอยู่ไทย ปลาขาวอยู่ไทย
อีไทยปลาขาวสวย รุ่นนั้นพอโปรตีนนี่ไหม
ครับผม
ครับนี่ตัวงาม
มีแต่
คือ
มีแต่ปลาสามเส้นหมดแล้วเนาะ
ครับ
รุ่นสามเส้นครับพี่น้อง
สามเส้นสี่เส้น
เอารุ่นบาทสุดท้ายครับพี่น้องเดี๋ยว
จะโยกคนบ่
เดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิพาไปรุ่นของเจ้าของเอามา
รุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้งเอา
อ่ารุ่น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 
รุ่นบัตรสุดท้ายแล้วก็สรุปปลา
ข้าหมัน
มาบดคอยทันไปไหนโอ้โดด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 
บัตรสุดท้ายหมานแล้วบาทนี่
โอ
มาบ่ทัน
้ยพี่น้องเบิ่งดูปลา
เอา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  บัตรสุดท้ายคือถือมาบาทเนี่ย
พี่น้องเบิ่งดู <laughs> คือคัก เอา
มาบ่ผิดหวัง
โอ้
เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
ไปไป เข้าไปสรุปปลากัน
เอาเดี๋ยวไปสรุปเบิ่งปลากันครับพี่น้อง
ค่ะสรุปปลากันค่ะ
ไปไปไปเบิ้งไป
มา ผลงานมื้อนี้
สรุปผลงานวันนี้
คันบ่สรุปปลาพี่น้องคาใจคือเก่า
<laughs> งานเนี่ย
ยกจังไดบ่เห็นปลาได้หลายได้น้อยก็มีแต่
ได้หลายได้หน่อยก็เห็นตะกี้กะไป
ว่าเออ
ครับ
เบิ่ง
สรุป
แม่น
เลยคันว่ากี่ตัว
สรุปผลงานนี้
คันมี
ของแท้
อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งปลาครับพี่น้อง
สรุปปลาวันนี้
งาน ถือคักมื้อนี้ครับพี่น้องกระสอบเต็ม สองกระสอบเลยจิ
สองกระสอบค่ะ
วันนี้สองกระสอบเด้อพี่น้อง ถือคักถือแน่
สรุปป่า
น่าจะหกสิบเนาะ ยก
น่าจะ
ยกคนเดียวพร้อมพี่น้อง
ค่ะ ค่ะน่าจะเดี๋ยวตัวนี้มาเบิ่งกันนะดูดูดูข้างล่างก่อนเนาะ
นี่นี่นี่ เอาเบิ่งนี่ก่อนอุ้ยเบิ่งพี่น้องนี่ อุ้ยอ่ะเอาภาพงามๆสุดยอดพี่น้องอุ้ยอ่ะเอา
ค่ะ นี่ ค่ะ
มานี่อีกนี่ นี่กระสอบนึงเนาะนาเนาะนี่เนาะนี่
ค่ะมีกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่ง
นี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
น่าจะครึ่งนึงนี่เนาะ
ค่ะเบิ่งข้างในบ่
น่าจะครึ่ง
ดูข้างในไหม
อุ้ยสุดยอดอยากเห็นตอนมันถือคักๆเลยพี่น้อง
นี่ค่ะ ข้างใน
อุ้ยเอา
ค่ะ
ขอบคุณครับผมนี่นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้เดี๋ยวเบาเจ๊กาติดตาม
จ้าขอบคุณค่ะ
ให้พี่น้องในเบิ้งอย่าลืมกดติดตามไว้มื้อนี้กับไปก่อนครับสวัสดีครับ